สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องเกษตรรับทรัพย์บูเตอร์4T เช้ามืดวันนี้เราจะมาฉีดหนอนกัน โดยที่ 17 ไร่พัน MG เอาระยะ แต่ก็ 7 ช้อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 17 17 ช้อน ล้าง สม